BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Nissan March นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งอัปเกรดนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max เจ็ดสิบ วัตต์หน้าม่วงนะคะ ตัวนี้ พร้อม Daylight Audi Run Flash นะคะ Devil Eye นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ อ่า ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นแบบวิ่งนะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ พร้อม Devil Eye สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ คัตออฟคมๆเลยนะคะ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ อ่า ขอบคุณค่ะ